ต่อไปนี้จะให้ชมในส่วนของแบรนด์ Boxkhumm ซึ่งจะมีขนาดเล็กลงมา มีชมวิวด้านบนด้วยนะครับสำหรับหลังนี้ เป็นบ้านสไตล์ minimal house ที่ตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่ ก็ดีไซน์บ้านสวย ขนาดเล็กกระทัดรัดพอดีนะครับ สร้างได้รวดเร็วแล้วก็งบไม่บานปลายในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แบบสบายกระเป๋า ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 160,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางบริษัทมีทีมที่ปรึกษาแล้วก็ดูแลคุณลูกค้าแบบมืออาชีพ ก่อนตัดสินใจซื้อบ้านสำเร็จรูปก็ลองแวะเข้ามาชมตัวอย่างที่นี่กันก่อนได้นะครับ หลังนี้มี1ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับ ซึ่งเริ่มต้นจากที่ดู วัสดุการก่อสร้างแล้วก็ดีไซน์ตัวห้องน้ำ สวยงามมากนะครับ แล้วก็แมทช์กับตัวบ้านมากๆมาดูรายละเอียดของห้องน้ำ การดีไซน์หรือการตกแต่งใช้วัสดุที่มีคุณภาพเกรดดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งตัวห้องน้ำเองจะเน้นโทนสีขาว ปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นสุดฝ้าเพดานเลย ส่วนเพดานสูงอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ พื้นที่พอเหมาะ มีสุขภัณฑ์ที่ถูกคัดสรรแล้วก็วางตำแหน่งได้อย่างลงตัว พื้นที่ห้องนอนสามารถวางเตียงขนาด king size ขนาดใหญ่ 5-6 ฟุตได้เลย แล้วยังมีพื้นที่ว่างๆสำหรับวางโซฟานะครับ และที่สำคัญหลังนี้ด้านบนขึ้นไปชมวิวบนหลังคาบ้าน หรือเป็นพื้นที่ใช้สอยด้านบนบ้านได้นะครับ ก็ดูดีไซน์ของตัวบ้านนะครับ ขนาดพอดีพอดี วัสดุก่อสร้างนับเป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ด้านหน้าบ้านดีไซน์ทันสมัย ตัวบันไดสเต็ปก้าวขึ้นทำจากพื้นไม้เทียมนะครับ ส่วนตัวผนังบ้านก็มีความแข็งแรงทนทานมากๆ จากที่สัมผัสดูแล้วนะครับ ตัวบันไดเป็นราวจับตรงนี้คือทำจากโครงสร้างเหล็ก แล้วก็สีขาวทำให้ดูสะอาดตาสบายตาเข้ากับตัวบ้าน พอขึ้นมาด้านบนนะครับ บนหลังคาบ้านเนี่ยปรับพื้นที่ได้สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็แล้วแต่เจ้าของบ้านจะไปดีไซน์เพิ่มเติมเป็นปูกระเบื้องก็ได้ แต่ที่นี่ทำเป็นดีไซน์บ้านตัวอย่างให้เป็นพื้นหญ้าเทียม เดินลงมานะครับ มีความแข็งแรงทนทานจริงๆนะครับ เพราะว่าจากที่สัมผัสดูแล้วเนี่ย ไม่มีความสั่นสะเทือนเลยนะครับ แล้วก็มีราวจับ สร้างความมั่นคงแข็งแรงของตัวบ้านให้ อย่างที่เน้นย้ำในเบื้องต้นว่าราคาเริ่มต้นของสไตล์ Minimal House ก็เป็นในส่วนของแบรนด์ Boxkhumm เนี่ยก็เริ่มต้นที่ประมาณ 160,000 กว่าบาท อันนี้เป็นราคาณประมาณการนะครับ แต่ว่ายังไงต้องสอบถามข้อมูลอีกครั้งหนึ่งกับทางบริษัท บางทีก่อนเซ็นสัญญาหรือว่าซื้อบ้านเนี่ยต้องทำข้อตกลงเรื่องของราคา ที่ลูกค้าบางท่านต้องการที่จะตัดฟังก์ชันส่วนนั้นออกไม่ต้องการ จุดชมวิวบนหลังคาบ้าน หรือว่าไม่ต้องการบันไดอย่างนี้ครับ หรือต้องการเพิ่มขนาดระเบียงบ้านให้มีความใหญ่กว้างขึ้น ดังนั้นราคาจึงยังไม่ได้ข้อสรุปก่อนที่จะสั่งซื้อก็แนะนำให้ดูตัวอย่างบ้าน แล้วก็ศึกษาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ แล้วโทรสอบถามกับผู้สร้างก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อหากคุณยังไม่ได้สัมผัสบ้านจริง ก็แนะนำให้เข้าไปดูรายละเอียดของตัวบ้านต่างๆ ใน Website ของทางบริษัท หรือเข้าไปชมตัวอย่างบ้านจริงที่โชว์รูม Boxmodi บางแสนชลบุรี บ้านสำเร็จรูปที่ตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่ บ้านสำเร็จรูปคุณภาพดีเยี่ยมที่สร้างไว้เพื่อคุณ